เส้น
เส้นป้าเตี้ยทำเองไหม
เตี้ย ซื้อเขา
ซื้อเขา สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผม ป้าเตี้ยจัดก๋วยจั๊บยวนของแท้ของชาวเวียดนามให้ลองครับนี่
อืม
เชฟประจำออฟฟิศผมเองนะครับ อันนี้ก็คือ ป้าเตี้ยทุกเช้านะครับจะไปตลาดแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบมาทำกินเองนะครับอยู่ที่ออฟฟิศทุกอย่าง จะมี กระดูกหมูนะครับน้ำพริกเผาทำเอง หมูยอนะครับไข่ต้ม อยากใส่อะไรก็
ตามใจ
ตามใจเลยใช่ไหมครับป้าเตี้ย อันนี้
เส้น
เส้นป้าเตี้ยทำเองไหม
เตี้ย ซื้อเขา
ซื้อเขา น้ำซุปป้าเตี้ยทำเองไหมครับ
เอง
นี่น้ำซุปทำเองนะครับ น้ำซุปทำเองนะครับแต่ว่าเส้นนั้นซื้อเขานะครับ ที่จริงป้าเตี้ยก็บอกว่าเส้นนี้ก็ทำง่ายๆนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาทำ ซื้อเขาเนี่ยก็ประหยัดเวลาแล้วก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่านะครับ ใส่เส้นแล้วนะครับ นี่เส้นซื้อเขานะครับ เตี้ยบอกไม่ได้ทำเอง
ทุกอย่างทำเป็นยกเป็นเส้น
หลังจากใส่เส้นลงไปรอนานไหมครับป้าเตี้ยกว่าจะสุก
1 นาที
1 นาที
น้ำใส่แล้วก็1 นาที
น้ำเดือดแล้วก็1 นาทีครับป้าเตี้ยบอก ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือดเต็มที่แล้ว ถ้าไปซื้อเขานี้ได้น้อยนะครับแต่ถ้าป้าเตี้ยทำนี้อยากได้เครื่องเคียงอยากอะไรนี่จัดเลยครับ
เต็ม
จัดเต็มทุกอย่าง มาครับ นี่ครับหอมหั่นเอง หอมนี่ก็ปลูกเองใช่ไหมครับป้าเตี้ย
โอเค
โอ้โหหอมปลูกเอง อันนี้หมูยอ ผมเพิ่มหมูยอนิดหน่อยครับ
เอาอยู่น้ำตาล เพิ่มน้ำหรือเปล่า
น้ำพอดีแล้วครับโอเคสำหรับ ใครที่กำลัง จะหากับข้าวทานนะครับลองทำเมนู นี้ดูนะครับผมก็ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนครับสวัสดีครับ